บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> พ้อกันอยู่พุ้นครับ
ฟังได้ก็ดี ทุกคน เจ้าของกันเลย
การแสดง
การแสดง
ปังปุริเย่
ปังปุริเย่ อีกสามเที่ย หญิงอีกสองเที่ย ทุกคน การแสดง ปังปุริเย่ อีกรอบหนึ่ง ทุกคน เริ่ม การแสดง ปังปุริเย่ ว่า
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณแล้วสินั่งอยู่บ่
เออ มานั่งหัวหามันละ เอามาเต้นแก้หนาวจักหน่อยมา คำพูดคำจาก็ท่าแท้ ก็ท่าแท้ของเรา จะมาเป็นแฟนแล้วก็ให้เห็น เราเป็นเรื่องราว
ไปเต้นเลย ไปเต้น ไปเต้นแล้วหนู ไปเต้นแม่ซุ่มนี่นะ ไปแม่แท็ก ซุ่มนี่คือว่าเต้นเหรอวะปีนี้ ไอ้โน้ตไปเต้นเร็ว ไปเข้าไปเร็ว
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี จิตใดถ้าประสงค์ดี ร่วมใจ เห็นง่ายบ่นานบ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี
หน้าโบสถ์เนาะ
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นั่งก็จากเบาคลาย ที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง ฉลองจงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศ จะชูชาติเชิด
การบารมีของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ช่วยให้กำเนิดลูกเสือไทย ขอจงบันดาลให้ท่านผู้บริหาร คณะครู และลูกเสือสามัญ เนตรนารีสามัญ จง
สอง เยี่ยม ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
สอง สาม เย่ก่อน เย่ ไปเอากระเป๋า ไปขึ้นรถ